ต่อไปก็สำหรับคนที่มีปัญหาหืดหอบเป็นหวัดง่าย ใช้เส้นลมปราณปอดนะครับ เอามือง่ามนิ้วนะฮะเสียบลงไปอย่างนี้ นิ้วโป้งอยู่ด้านล่างครับ เสียบลงไปดังชึบแล้วฮะบีบแล้วก็ดึงขึ้นมานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปครับกลับด้านเอามือข้างขวาบ้าง
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สังเกตว่าเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยต้องบีบนะฮะแล้วก็ดึงขึ้นมา
อืม
ครับอันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของเส้นลมปราณปอด ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เวลาเปลี่ยนอากาศช่วงนี้
ค่ะ
ก็จะไม่เป็นหวัดง่ายไม่เป็นหวัดง่าย
ป่วยง่าย อืม
นะครับต่อไปครับสำหรับคนที่มีปัญหาขึ้นบันไดสามชั้น
เหนื่อยหอบ
อย่างเงี้ยนะครับก็คือกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงเราก็ใช้สันหมัดนี้ฮะสี่ปุ่มนี้นะครับ
ค่ะ
สี่ปุ่มตรงนี้นะฮะไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่นะครับต้องตรงนี้นะครับ
หนึ่งสองสามสี่
แล้วก็ชกลงไปฝ่ามือขวางตรงนี้นะครับขวางตรงนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าให้มีเสียงฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็หยุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สองแล้วก็หยุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกลับด้านครับ
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้ก็คือช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงสำหรับคนที่ เหนื่อยง่าย นะครับแรงตก
อืม
นะครับ ต่อไปครับก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องปัสสาวะบ่อย ปวดเอวปวดหัวเข่าไตไม่ดี
ผู้สูงอายุนี่ส่วนใหญ่จะเป็นนะคะ
รับประทานเค็ม ไม่ครับเดี๋ยวนี้เด็กๆก็ฟอกไตกันแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ท่านี้ประคองเอาไว้ก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
เอาหลังมือครับ นะครับ ให้มันให้มันตรงนี้นะครับกระทบกันครับผม
อยู่ตรงหลังมือเลยใช่ไหมคะ?
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็หยุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สองแล้วก็หยุด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลองหยุดไหมฮะซ่าๆไหม มีอะไรวิ่งไปที่หลังไหม อ่าอันนี้แหละก็คือกระตุ้นไตแล้วก็กลับด้านครับไตมีสองข้างหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าสุดท้ายครับก็คือเปิดจุดรับพลังที่ฝ่ามือก็คือกระตุ้นตรงนี้มันมีจุดที่เราเรียกว่าจุดเอ่อเล่ากงตรงนี้ฮะเป็นจุดที่รวมปราณธรรมชาติได้ง่ายที่สุดตรงนี้เราก็กระตุ้นให้หมุนตามเข็ม
อืม ค่ะ อืม อืมหมุนตามเข็ม
นะครับ หมุนตามเข็มก็คือบำรุง
ค่ะ
ถ้าเราอ่อนเพลียบำรุง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหมุนทวนเข็มนี่ระบายนะครับ อ่าสมมติว่าเราเราเรามีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับมีไข้สูงมีอะไรนี่ก็คือระบาย
มันก็จะเป็น ก็คือผ่อนคลาย
ใช่ระบายระบายกับบำรุงไม่เหมือนกัน
อืม
คือมีมากไปก็ระบายออกอีกข้างหนึ่งก็ด้านนี้ก็ต้องตามเข็มเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ไปทางหัวแม่มือ
อืม
นะฮะ สิบครั้งแล้วก็หยุด สิบครั้งแล้วก็หยุดฮะทำสามสิบหกครั้งเหมือนกันครับอย่างนี้นะครับอันนี้คือบำรุง
มันได้ผ่อนคลายมากเลยนะคะ
ที่ฝ่ามือของเราเนี่ยมันมีเส้นลมปราณมีเส้น เขาเรียกว่าเส้นทางเดินสนามแม่เหล็กที่ฝ่ามือของเราเวลาเราทำมืออย่างนี้นะครับเราก็จะรู้ครับ
ค่ะ อืม
ว่ามันมีคลื่นที่ฝ่ามือของเรา
อืม
เห็นไหมครับดึงมือออกหายใจเข้าดึงมือเข้าหายใจออกเราก็จะเห็นชัดเจนเลยครับว่าที่ฝ่ามือของเราเนี่ยมันมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่
โอ้โห อาจารย์คะ วันนี้ถือว่าได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมนำทั้ง แปด ท่าที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นำกลับไปใช้ทุกๆวันนะคะ ทำเป็นประจำค่ะ สุขภาพของเราก็จะดีขึ้นแข็งแรงและก็ป้องกันโรคได้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ